สวัสดีค่ะพี่น้องโป้งไปสู้ขู่สุคนมันนี่ไอพาโอ้ยล่นอีหลี มื้อนี้ไอพาพี่น้องมากินเมนู ตำกุ้งสดนะคะกินของสดได้แล้วเด้อ สดก่อน กับ ไก่แช่น้ำปลาไอทำเองนะคะคนที่ ทักหาไอว่าอยากได้ ติบข้าวเดี๋ยวก่อนวันที่3ทักมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวไอจะไปซื้อให้เนาะเพราะว่ามันเป็นตลาดนัดวันที่3นะคะไก่ต้มน้ำปลาไอเฮ็ดเองนะคะเทื่อแรก ตับแจ่ว เอ้ยไอ กินอกมันเป็นไก่บ้าน ไอซื้อมา แล้วก็มาต้มน้ำปลา คือฝนสิตกนี่ล่ะ หวาน5 มื้อ5 มื้อเนาะไอติดต่อบ่ได้ติดต่อพ่อใหญ่ หวานโทรหา เพิ่นบอกว่า เพิ่นกำลังสิกลับไปเรือเพิ่นว่าจังนี้ อยู่ซื่อๆเพิ่นก็เลยบอกขึ้นมาว่า แม่ข้างบ้านของเพิ่นนะเสียใจที่ฉันไปว่าซ่าน อายก็งง มันบอกอายเห็นหยังฮะ แล้วอิสภาเพิ่นเลยบอกว่าฉันเว้าเล่นเพิ่นว่า เราก็บ่รู้ว่า เพิ่นอยากซื้อฮอดหยังแบบนี้นะ อีกสักพัก กำลังสิขี่รถออกมา เพิ่นก็เลยมา เซ y goodbye พะนะ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันขอจอดรถบ้านเธอได้ไหม แล้วพ่อใหญ่ เลยบอกว่าได้สิพะนะมันจะได้เฮ็ดแบบว่า ให้ฮู้ว่า มีคนอยู่เฮือนนะ แต่ก่อนที่บ่ให้จอดที่ผิดกันย้อนว่าพวกอายก็ไปเที่ยวแค่บ่จักมื้อ แต่ว่าเรามาจอดไปนี่นะ โดยบ่ขออนุญาตเนาะพ่อใหญ่เพิ่นก็บ่มัก แต่ว่ารอบนี้น่ะขออนุญาต แล้วบัดนี้น่ะ พยายามกลับไปนานเลย จนฮอดสิ้นเดือน มิถุนา ไปอยู่เรือ แต่ไอ้ก็งงว่าเพิ่นบอกไอ้เห็นหยังแบบนี้นะเพิ่นซื้อฮอดอีหยังประมาณนี้ เพิ่นเลยถามไอ้ว่า ละลาย ละลายในปากต้มนานขนาดไก่ต้มไก่บ้านเลยเนี่ยถามไอ้ว่าไอ้สบายดีบ่ไอ้บอกไอ้สบายดีใช่ปะโอเคฉันสิเดินทางแล้วเด้อพะนะ ไอ้เลยบอกว่า ฮอดเรือโทรมาเด้อ แต่ว่า1,000 กิโลเนาะเพิ่นก็ไปแค่500 กิโลแล้วก็จอดก่อนแบบนี้นะพี่น้อง แต่เพิ่นก็ยังไม่ได้โทรมาแต่เพิ่นเมื่อเช้านี้ก็ เช้าเพิ่น ตอนเช้าก็เลยเห็นเมสเซจว่า ท่านเดินทางต่อเด้อ ข้าวย่ำไม่ได้ แล้วก็พยายามจะเคี้ยว ให้ได้เท่ากัน ขึ้นมัน แซ่บ พอดีเลย มีความแบบว่า เป็นน้ำปลา น้ำจิ้มอร่อยดี ข้าวกินไม่ได้หลายหรอกพี่น้อง ก็ให้กินแซ่บอยู่ตัวเนี่ย เอาใส่น้ำตาลปิ๊บ น้ำปลา ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ส่ำนี้เลย แซ่บเสย หมูเราก็ให้หลายจ้ะ50 บาทเลยเนี่ย ฝนตกหลายๆแบบนี้ เดี๋ยวก็คงสิได้ไปหาเห็ดเผาะ ละโงกออก ครับ ไอก็ขอบคุณทุกคนเราเห็นคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่มันบอกว่าจะให้น้องไอกลับไปหาป๊า ไออยากกลับแต่เราก็มีเหตุผลของเรา เราอยากเห็นเรือของเรา เรายังอยู่ผู้เดียวอยู่ หอดเวลา เราก็คงเอิ้นอายนะคะ ไอเลยคิดแบบนี้พี่น้อง ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเรียกมันก็บ่เรียกเนาะ แซ่บ อิ่มแล้วเด้อจ้า เลยมาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะ หลายคนพออยากเห็นให้ง่ายนั่นแหละค่ะว่าได้คุยกันคือแต่ก่อนนะคะ พอเวลาไอก็คงได้ไปเนาะ สำหรับวันนี้ไอก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่มีไอเสมอมา ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย